ใกล้ๆก็ได้ มีภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่ค่ะ ปราสาทช่างปี่ is located at บ้านช่างปี่ ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ It is a มหายนะ Buddhist Temple อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไป ก็แปลมาจากตรงนี้นะ
ก็
สนใจโบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาสารในวงเล็บอโรคยาสารก็คือเป็นสถานพยาบาล
หมายถึง อืม
แห่งหนึ่งในจำนวน 102 แห่งที่สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพาท่านผู้ชมนะคะมาเที่ยว เดี๋ยวเปิดแมสก่อนเนาะ มาชม พอดีเราขับรถมา เส้นจากศรีสะเกษนะคะ เพื่อที่จะไปโคราชนะคะ ก็เห็นเขาเขียนว่าปราสาทช่างปี่ เราเลยสนใจว่า เป็นยังไงนะคะ เราก็เลยมาชม แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เจอได้เห็นด้วยว่าปราสาทช่างปี่นี้ มีหน้าตายังไงนะคะ ปราสาทช่างปี่ก็จะเป็นเหมือนปราสาท ของเขมรใช่ไหมทั่วไปเนาะที่ว่าอยู่มันจะมีก็จะมีอุทุมพร นะคะ ปราสาทอุทุมพรอยู่ปราสาทเขาพระวิหารนะคะลักษณะเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะเขานี่คือบริเวณนะคะ บริเวณเนาะก็สวยงามนะสะอาดสะอ้านอยู่นะ ชาวบ้านเขาก็ ตัดหญ้าตัดอะไรทำความสะอาดร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูประวัติศาสตร์ของเขานิดนึงนะคะทางนี้ค่ะ โอเคอันนี้ก็จะมีทางเข้านะ อันนี้น้ำเยอะนะ มีทางหมู่บ้านเข้า เนี่ยนะคะ ซูมดูนะคะ เขียนว่า ปราสาทช่างปี่นะคะ ปราสาทช่างปี่ บ้านช่างปี่ ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธลัทธิมหายาน ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างดังนี้คือ 1. ปราสาทประธาน 2. วิหารหรือบรรณาลัย 3. กำแพงแก้ว 4. ประตูซุ้ม และ 5 สระน้ำ มี 5 ส่วนนะคะ จากการขุด อันนี้เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมสนใจเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพไว้ให้อ่านด้วยนะคะ เนี่ยโพสต์มาใกล้ๆก็ได้ มีภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่ค่ะ ปราสาทช่างปี่ is located at บ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ It is a มหายนะ Buddhist Temple อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไป ก็แปลมาจากตรงนี้นะ
ราวๆกี่ปีครับ อายุ
มุนะพุทธศตวรรษที่ 18 มีอายุราวพุทธศตวรรษที่
ขึ้นทะเบียน
18 ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนอย่างนี้นะคะ
พื้นที่
ปราสาทช่างปี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 42 ตอนที่ 35 วันที่ 8 มีนาคม 2478 และเล่ม 98 ตอนที่ 104 วันที่ 30 มิถุนายน
2478 ตอนที่ประกาศราชกิจจานุเบกษา
ใช่ใช่
แสดงว่า ประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ ทศวรรษที่ 18 เราต้องย้อนไป 18 โอ้ หลายพันปี นะครับจำนวน ร้อยแห่งที่สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักร
102 102
เพื่อรักษาผู้เจ็บป่วย แสดงว่าเป็นโบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยา
ส
สาร
ถานนี้น่าสนใจ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาสารในวงเล็บอโรคยาสารก็คือเป็นสถานพยาบาล
หมายถึง
แห่งหนึ่งในจำนวน 102 แห่งที่สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักร เพื่อรักษาผู้เจ็บป่วย ตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7แห่งอาณาจักรกัมพูชา
นั่นหมายความว่า สร้างตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดู
ปีพ.ศ.
1723
1723 เพื่อ รักษาผู้ป่วยแสดงว่าตั้งแต่ ตอนเกิดสงคราม พระเจ้าวรมันที่ 7 ท่านทรงสร้างขึ้นเพื่อ ไว้รักษาผู้เจ็บป่วยใช่ไหมฮะ
เป็นสถานพยาบาล มีสระน้ำนี่ ดูสระน้ำ
สนามไว้ทำไม
ก็นี่ไงเขาในส่วนนี้เขาจะบอกไว้เลยว่ามีในปราสาทนี้จะมีอยู่ 3ส่วน
พื้นที่ 4 ไร่
จะมีอยู่3ส่วน มีพระประธาน มีชัยบันใช่ไหมแล้วก็มีสระน้ำที่เขียนแจ้งไว้
สถานที่รักษาพยาบาล
อันนี้คือที่บริเวณรอบๆเนาะ
คนพื้นที่
จะมีน้ำนะเนี่ย
4 ไร่
น้ำขัง
พระเจ้าวรมัน ที่ 7 โอ้ ปี 1723ไหม
ไปดูที่นู่น
แสดงคือพื้นที่ตรงนี้สมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพิมาย หรือที่ปราสาทหิน ช่างปีตรงนี้แสดงว่า พระเจ้าวรมันที่7ท่านทรงสร้างใช่ไหมสมัยก่อน
ใช่
โอ้
เป็นผู้ให้สร้าง
สมัยล่า
โอเค
อาณาเขตอาณานิคมโอ้
อันนี้ก็จะเป็นเนาะในตัว
ประตูปราสาท
ปราสาท ก็จะมีประตูแบบนี้ประตูแบบนี้ก็จะมีทั่วไป ที่เราเคยไปตอนนั้นเราเคยไปที่เสียมเรียบเนาะที่ว่าใหญ่ที่สุดอลังการมาก
ที่กัมพูชา
ใช่ใช่ใช่ นี่นะคะ ขออนุญาตชมหน่อยนะคะ ไป มา
ทางเข้า
นี่ทางเข้าก็จะมีประตูเนาะ1 2นี่1 2 3 4 5ประตู นี่คือประตู
อันนี้เป็นห้องรักษาพยาบาลไหม
นี่ ก็คือมันก็แปลกใจนะเขาสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะพวกหินเขาเอามาใส่ได้ยังไงเนาะ
แล้วเอาอะไรตัดงงไหม
ใช่ใช่ ดู
สุดยอดมากแล้ววางชั้นๆแล้วเอาอะไรมาตัดเราก็ยังงง
ใช่ใช่ใช่ ยังมีต้นไม้สามารถไปขึ้นตรงนั้นได้
ครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูมุมนี้แป๊บนึง นี่นะ
เหมือนจะเป็นห้องพยาบาลไหม
ห้องเล็กๆห้องเล็กๆตรงนี้ก็เป็นห้องเล็กๆไม่รู้เหมือนกัน
มันห้องพยาบาลไหม
อันนี้
เพราะเป็นสถานที่พยาบาลใช่ไหม
ใช่ นี่นะคะก็จะเนี่ย ปราสาทช่างปี
สร้างปี
เราก็เพิ่งรู้นะว่ามีปราสาทช่างปีด้วย
นะครับ สูงมาวางเป็นชั้นๆโอ้โหสุดย่อดมาก
ใช ใช่
คนสมัยก่อนโบราณ
เนาะ
อายุ
ทำได้ยังไงก็ไม่รู้
พระเจ้า
นี่นะ
ประมาณที่7นะครับทรงสร้าง ไว้ เป็นประวัติศาสตร์ว่า คนสมัยก่อนเขาคิด เขาทำมีแต่หินนะสมัยก่อนเนาะ ทำเป็นปราสาทหินเป็นที่แล้วอันนี้เป็นที่ ถ้าภาษาปัจจุบันก็คือสถานที่รักษาพยาบาลเหมือนโรงพยาบาลนะครับ
ตามที่เขาเขียนไว้นะ <laughs> โอ้นี่มีจุดธูปด้วย
สาธุ ขอหวยเด้อ นี่ครับตอนไหน
ก็จะล้อมรอบไปด้วยหินเนาะ
ครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่อายุเก่าแก่ มากครับที่ ปราสาทช่างปี่ นะครับเห็นเป็นชั้นๆนี่คือประวัติศาสตร์ของ ชาติไทยที่เป็นปราสาทที่คนสมัยก่อน นะครับได้สร้างไว้นะครับ
ตรงนั้น ตรงนี้คืออะไร นี่ก็จะเป็นเล็กๆเนาะ นี่เล็กๆ
เราก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมต้องมีสองช่องใช่ไหม
เป็นหน้าต่างเป็นห้องเป็นล็อกเล็กๆหนึ่งล็อกก่อน แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นล็อกแบบนี้ ล็อกใหญ่ๆ เป็นห้องห้องหนึ่ง แบบนี้
สุดยอดมาก หินพันกว่าปี 1,700 2,000หิน 2,000 กว่าปีครับ นี่คือหิน 2,000 กว่าปี สุดยอดมากครับคุณผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้พาเข้าไปชมแล้วนะคะก็เป็นปราสาทที่ไม่มีขนาดใหญ่มากนะคะชมได้ทั่วในแป๊บหนึ่งนะคะ บริเวณรอบๆก็เขียวขจีมากๆเลยนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณ นะคะที่ชม รายการของเรานะคะขอบคุณที่ชมช่องของเรานะคะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอหรือพาชมนะคะศาสนสถานที่เรียกว่าปราสาทช่างปี่แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ